6 เรื่องจริงน้องคะแนนกนกญาดาเน็ตไอดอลสาวที่กำลังตกเป็นข่าวดราม่า วินาทีนี้ถ้าพูดถึงชื่อน้องคะแนนหรือคะแนนกนกญาดาเน็ตไอดอลสาวคงไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะนอกจากจะสวยเซ็กซี่แล้วยังได้รับความสนใจจากหนุ่มๆเป็นจำนวนมากเพราะเวลาที่ปล่อยภาพลงในอินสตาแกรมหรือ Facebook ในแต่ละครั้งก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีเกินคาด สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเธอคนนี้มากขึ้นกันครับ เรื่องที่ 1 คะแนนกนกญาดา ชื่อที่เปิดเผยในวงการกนกญาดา จิตรอำพันธ์เกิดเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2541 ปัจจุบันอายุ 24 ปี ส่วนสูง 165 เซนติเมตร ส่วนชื่อเดิมคือนายนันยพลบุญมี ล่าสุดเปลี่ยนชื่อนามสกุลเป็นกนกญาดา จิตรอำพลแล้ว เรื่องที่ 2 กำลังศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยกรุงเทพ คณะมนุษยศาสตร์สาขาการบิน เรื่องที่ 3 ผลงานในวงการบันเทิง น้องคะแนนเคยผ่านการเล่นซีรีส์เรื่องฮอร์โมน 3 มาแล้ว และยังเคยถ่ายโฆษณาสินค้าแบรนด์ดังอีกหลายตัว แต่จุดเปลี่ยนก็คือผันตัวมาถ่ายแบบเซ็กซี่ และคิดคอนเทนต์แนวเซ็กซี่เพื่อสร้างคาแรคเตอร์ให้ตัวเอง จนมีแฟนๆติดตามเป็นจำนวนมาก เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จและปังสุดๆ เรื่องที่ 4 ก่อนหน้านี้น้องคะแนนเคยมีกระแสข่าวตอนประกาศขาย iPhone พร้อมรูปในเครื่อง ทำเอาหนุ่มๆแห่ inbox ไปติดต่อขอซื้อ ทั้งยังเสนอราคามากถึง 400,000 บาทเลยทีเดียว เรื่องที่ 5 กำลังตกเป็นประเด็นฮอตที่สุดหลังถูกแฉว่าแท้ที่จริงแล้วเป็นสาวประเภท 2 ที่สวมรอยชื่อสกุลคนอื่นมานาน 7 ปีเพื่อรับงาน จนเจ้าของชื่อตัวจริงเกิดความเดือดร้อน โดยนางสาวกนกญาดา จิตรอำพันธ์อายุ 24 ปี หรือน้องจอยพร้อมครอบครัวได้เดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีกับเน็ตไอดอลสาวสองคนดัง หลังนำบัตรประชาชนและข้อมูลส่วนตัวไปแสวงหาผลประโยชน์ จนตัวเองถูกออกหมายเรียกจากหลายหน่วยงาน เรื่องที่ 6 ล่าสุดน้องคะแนนเน็ตไอดอลสาวคนดังก็ได้ออกมายอมรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าได้ทำการยืมบัตรประชาชนของนางสาวกนกญาดา จิตรอำพันธ์ไปใช้จริง พร้อมยอมรับความผิดแล้วโดยชื่อกนกญาดาเป็นที่จดจำในวงการแล้ว เธอยังยืนยันว่าได้ทำการเปลี่ยนชื่อนามสกุลใหม่เป็นกนกญาดา จิตรอำพลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว